บรรยากาศยามเช้ากับหมอกนะที่วัดป่าเมืองเก่าตอนนี้โอ้โหหมอกลงเยอะ เยอะมาก มองไปทางด้านนี้ก็มืดหมดละ จากฝนตกหนักทางนี้ฝนตกหนักพอสมควร บรรยากาศโอโซนมันเปลี่ยน <laughs> น้ำขังเยอะ นี่ดูมืดหมดเลย จากร้อนมานาน ฝนตกเมื่อวานตกหนัก ตกหนักสังเกตดู ดินจะชื้น ชุ่มฉ่ำแล้วปกติที่นี่ถ้าฝนตกถ้าไม่หนักจริงๆมันจะไม่มี หมอกขนาดนี้นะ ดูมืดหมดเลย อย่างกับทะเลหมอกเลยนะ มองออกไปนี่มัน <laughs> บรรยากาศแปลกประหลาดไปอีกแบบเลยนะ ดูดิ <laughs> ไม่ทะลุอย่างกันหน้าหนาวเลย <laughs> เดินตามทำไมหมีหมิว ทะเลหมอกทะเลหมอก บรรยากาศโรแมนติก <laughs> ดูสิ บรรยากาศภายในวัดนะ ดูสิ สุดยอดโยมสุดยอดเลย ยอมว่าสุดยอด ทางนี้นี่ ที่ปทุมคงจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่เพราะอาจไม่แล้งนาน แล้งนานแล้วก็อาจจะลงไม่เยอะ แต่ที่นี่คงจะเป็นอย่างนี้นะ ต้นไม้ปลูกเอาไว้ก็ ตายหมด มันไม่ได้น้ำกัน ติดกี่ต้นก็ไม่รู้เนาะ ดูสิ ท้องฟ้าปิดนะ หมอกลงแรงท้องฟ้าปิดเลย เขตไหนแถวไหนมีสภาพอย่างนี้บ้างโยม โยมก็มาปลูกต้นอินทนิลไว้ รอดกี่ต้นไม่รู้ โดยประมาณก็ตายหมดแหละ หาน้ำรดไม่ได้ นี่ก็ประมาณกี่โมงแล้วตอนนี้เกือบจะ8 โมงแล้วมั้งเนี่ย แต่ก็หมอกก็ยังลงจัดอยู่ ถ้าอย่างนี้นะก็ อาจจะมีฝนมาอีกอ่ะ ฝนครั้งนี้ถือว่าปรับเปลี่ยนอุณหภูมิบรรยากาศ ได้เยอะเลย อันนี้ไม่พูดถึงเขาใหญ่นะ ท่านทั้งหลายถ้าไปที่เขาใหญ่เนี่ยคงจะ ขับรถคงจะมืดน่าดูเลยล่ะเนี่ย ถ้าข้างล่างเป็นขนาดอย่างนี้นะ เนี่ย ดู ขึ้นสูงๆอย่างนี้จะมองเห็นชัดเจน จะเดินตามกันมันจะมากัดกันอีก ฮะ ก็คงจะ หมอกลงอย่างนี้อีกเยอะละคุณโยม ลงนานละถ้าเป็นอย่างนี้ก็คงจะประมาณไม่ต่ำกว่า3 โมงเช้ากว่านั่นแหละนะ ถึงจะจืดจางหาย เนี่ยมองไม่เห็นท้องฟ้านะ ส่งขึ้นไปก็มืดเป็นบรรยากาศที่แปลกประหลาดไปเลย ดูสิ แต่วันนี้ถ้าใครนอนตื่นสายก็ไม่ได้มีโอกาสได้ชม <laughs> ในรอบปีนะเนี่ยในรอบปีแล้วอาจจะเรียกว่ารอบหลายๆปีตั้งแต่อาตมามาอยู่ ที่กบินปราจีนนี่ก็ เกือบจะ10 ปีแล้วเนี่ย5 ปี6 ปี7 ปีก็ยังไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นปีนี้ปีเดียวนี่แหละ อากาศการที่มัน อบอ้าวมานาน แล้วก็มาฝนตกแรงตกต้องบอกว่าตกแรงด้วยนะเมื่อวานตกแรงตกตั้งแต่เช้า จนถึงเกือบเที่ยงเนี่ย ประเภทว่า ชุ่มฉ่ำไปเลย หมอกขึ้นหนักเลย หลายๆเขตพื้นที่ที่ฝนตกก็น่ายินดีเนาะถ้ามีบรรยากาศอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ แถว ส่วนกลางแถวปริมณฑลในกรุงเทพ ในปทุมธานีหลายๆพื้นที่ ในเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ เนี่ยคุณโยมเมื่อวานนี่ในกรุงเทพถนนหนทางว่างเยอะเลย หลายๆคนคงจะตกใจเกี่ยวกับไข้หวัด โคโรนาอะไรต่างๆเนี่ย ห้างสรรพสินค้าสถานเริงรมย์หลายๆที่ถูกปิด เพราะว่ามัน ผู้ที่ติดเชื้อโควิดก็เริ่มมาเปิดเผยตัวเอง หลายหลายคณะหลายกลุ่มคน ทั้งศิลปินดารานักร้องนักธุรกิจ นักการบ้านการเมือง อาจจะมีนะ ปัญหามันมีเรื่องน่าเป็นห่วงอยู่ตรงที่ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าค่าสวัสดิการในการตรวจโรค โควิดต่างๆนี่มันแพงเกินไปยากที่คนตกทุกข์ได้ยาก มีรายได้น้อยจะมีโอกาสตรวจเจอ เพราะไม่มีโอกาสจะไปตรวจได้เลยล่ะคุณโยม บางคนถึงขนาดโพสต์ข้อความปล่อยให้คนรวยมีตังเขาเป็นกันเถอะโรค ไข้หวัดไวรัสโควิดเนี่ย คนจนไม่ต้องเป็นกัน ความหมายก็คือคนจนถึงจะเป็นมันก็ไม่มีโอกาสจะได้ไปตรวจไปรู้นะ เพราะมันค่าตรวจมันแพงเกิน ก็อยู่ที่รัฐบาลจะแก้ไขสถานการณ์ ตรงนี้ยังไง ถ้าอยากจะป้องกันมันคงจะต้องตั้งหน่วยบริการตรวจฟรีอยู่ ต้องใช้บัตรในการตรวจเหมือนอย่างรักษา30 บาทรักษาทั่วโรคนั่นแหละ มันถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วเชื้อไวรัสเนี่ย ในประเทศไทยเราตอนนี้ แพร่กระจายเข้าไปสู่ขั้นที่3เต็มตัวกันจริงๆหรือยัง เพราะตอนนี้มันไม่มีคนจะไปตรวจ เพราะอะไรเพราะมันไม่มีเงินในการไปตรวจ ราคามันแพงเกินไปโอ้โหเป็นหมื่น คนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำที่ไหนจะมีเงินไปตรวจ ตอนแรกก็นึกว่ารัฐบาลเขาตั้ง หน่วย เฉพาะในการตรวจให้บริการฟรีเหมือนอย่าง สาธารณะทั่วๆไปแต่ที่ไหนได้มันโอ้โหมันเป็นอย่างนี้มันก็ ผิดคาดอะเนาะ ก็ให้ดูบรรยากาศช่วงเช้านี้ก็เพียงเท่านี้แหละคุณโยม มีอะไรวันนี้แล้วก็จะได้นั่นกันฉันเช้าเสร็จ แล้วก็ช่วงบ่ายๆวันนี้ก็จะเดินทางไปที่วัดป่าเกษมสุข ที่นาดีนะจะไปดูงาน กับท่านอาจารย์พระครูเจ้าคณะตำบล เห็นว่าท่านมีงานที่จะให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยให้ลูกศิษย์ทำ ก็ขอมีความสุขความเจริญช่วงเช้านี้แต่เพียงเท่านี้นะสาธุสาธุ